สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Are You OK?
Are you OK?
อุ้ยหน้าฝนแบบนี้นะคนเป็นหวัดบ่อยๆเด็กเป็นหวัดเยอะเหมือนกันเลยนะทำไง
หน้าฝน
ใช่
ดีอะคุณ
แต่ว่าเป็นหวัดบางทีนะ ไอแต่ก็ไม่ได้เป็นหวัด คัดจมูกแต่ก็ไม่ได้เป็นหวัดไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกัน
อะไรอ่ะ
เอาภูมิ
เดี๋ยวก่อนแล้วอย่างนี้เราจะแยกยังไงล่ะคะเนี่ย
เอาอยากรู้ก็ต้องไปถามผู้รู้สิครับ
อ๋อเหรอคะไปเลยไหมคะ
เอ้าไปทางไหนอะพาไป
ไปสิครับ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลนวเวช และตอนนี้นะคะเราอยู่กับแพทย์หญิงศิริรักษ์ กาญจนธีรพงศ์กุมารแพทย์เฉพาะทางโรคภูมิแพ้และภูมิคุ้มกันวิทยา และแพทย์หญิงรังรักษ์สวนดอกค่ะกุมารเวชศาสตร์โรงพยาบาลนวเวชค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณหมอเชอรี่คุณหมอแวงค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ะอุ้ยน่ารักมาก
เชิญกลับมาอีกครั้งอาจารย์ขาประจำเหมือนกัน
อ๋อชอบมากเลย
เพื่อนบ้านเราเอง
วันนี้ฝนมาเรื่องเกี่ยวกับภูมิแพ้
ค่ะ
นะคะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเด็กบุญ
เกี่ยวกับโรคหวัดเพราะมากันหน้าฝน
ประวัติ คุยเลยฝนว่าหนูเอง
อืมหน้านี้เลย <laughs> เออกำลังจะสองขวบแล้วค่ะ
หนูมีลูกลูกกี่ขวบแล้วลูก มีไงคุณหมอขาถามนิดนึงว่าหน้าฝนแบบนี้
หน้าฝนนั่นแหละพี่
ลูกแม่แม่ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับหวัดของลูกไหม
ก็ต้องระวังค่ะ เพราะว่าหน้าฝนนี่เชื้อหวัดเยอะมากเลย แล้วก็อากาศชื้นมาก เชื้อโรคก็อยู่ในสภาพแวดล้อมได้ค่อนข้างนาน
อืม
เด็กๆอยู่ด้วยกันไปโรงเรียนปีแรกก็จะเป็นหวัดแลกเชื้อกัน ก็จะเป็นหวัดกันบ่อย หายจากสายพันธุ์นี้ก็
ไปติดต่อ
ไปติดอีกสายพันธุ์หนึ่งกลับมาค่ะ ก็เลยสร้างความกังวลใจค่อนข้างเยอะค่ะ
อืม ของน้องสองขวบน้องเวลาสองขวบนี้เอาเข้าเนอร์เซอรี่ยัง
ค่ะ ยังค่ะเข้าปีหน้า
เข้าปีหน้า
ปีหน้านี่คือประมาณสองขวบห้าเดือนก็คือเริ่มเป็นแบบก่อนที่จะอนุบาลอะไรอย่างเงี้ย
อืม
งั้นงั้นแปลว่าตอนนี้ก็คือยังอยู่ที่บ้าน
นี่แหละ
อยู่ที่บ้านค่ะ
อยู่ที่บ้านเนี่ยก็ยังไม่เจอเชื้อแต่ทันทีที่ไปเนอร์เซอรี่นะครับส่วนใหญ่ครับอาจารย์ครับ
ใช
อืม
มัน่จะติดเชื้อกลับมาแทบทุกเคสเลยไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าที่เราฉีดวัคซีนไปน่ะอาจจะป้องกันโรคได้ไม่หมดค่ะ
ค่ะ
เชื้อหวัดเนี่ยมีเป็นร้อยสายพันธุ์
อ
โอ้โ
ครับ
พอเราติ
ืม
ห
ดหนึ่งสายพันธุ์ปุ๊บเราก็จะมีภูมิต้านทานหนึ่งสายพันธุ์ พอเราไปติดอีกสายพันธุ์หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ติดใหม่ได้
อืม
แต่เราก็จะป่วยอย่างเงี้ยแค่ช่วง หนึ่งถึงสอง ปีแรกที่ไปโรงเรียนค่ะ
อ
ค่ะ
พอภูมิต้านทานเยอะขึ้นแข็งแรงเยอะขึ้นเราก็จะป่วยน้อยลง
ืม เราพูดถึงเรื่องโรคติดเชื้อคือไข้หวัดแต่อีกอันหนึ่งที่เด็กๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นคือโรคภูมิแพ้
อืม
ถูกต้องค่ะ
ของน้องมีปัญหาโรคภูมิแพ้ไหม
มีไปแล้วค่ะแต่ว่าของของลูกฝนเนี่ยคือเป็นภูมิแพ้ที่แบบน้ำตาไหลคืออยู่ดีๆอ่ะเขาก็แบบทำไมลูกถึงน้ำตาไหลข้างเดียว
อืม
ตอนนั้นกังวลมากเพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับตาเราก็ไปหาหมอทันทีเลยคุณหมอก็บอกว่าอ๋ออันนี้คือภูมิแพ้ ไม่ต้องกังวลแต่ถามว่าแพ้อะไรคุณหมอบอกเป็นได้หลายสาเหตุมาก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแบบอากาศหรือว่าฝุ่นที่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
วันนี้อยากจะถามว่าแพ้อะไรคุณหมอนั่งอยู่แล้ว
มันเยอะ
เออ
ถามได้เลย
คุณหมอส่วนใหญ่เด็กๆแพ้อะไรคะที่เป็นภูมิแพ้
ค่ะ ค่ะ ก็ถ้าเป็นอาการในช่วงขวบปีแรกค่ะก็อาจจะแพ้อาหารค่ะค่ะแต่ถ้าเป็นหืลังขวบปีอะค่ะก็จะเป็นแพ้อากาศอากาศอย่างที่คุณฝนสงสัยคือแพ้อะไรส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กไทยมักจะแพ้ไรฝุ่นค่ะ
ค่ะ อ ม อื
นอกจากนั้นก็จะ
อืม
ม
มีเรื่องของพวกละอองหญ้าเกสรดอกไม้ค่ะขนสัตว์ค่ะแล้วก็พวกเชื้อรา
ค่ะ ค่ะ อา แล้วอยากรู้ว่าการที่เป็นภูมิแพ้กับเป็นไข้หวัดมันสามารถเป็นพร้อมกันได้เลยไหมคะ
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วบอกว่าเป็นพร้อมกันได้ค่ะแล้วก็เป็นความน่าสงสารของเด็กภูมิแพ้ด้วยเป็นหวัดทีไรภูมิแพ้กำเริบทุกที
อืม
อ๋อ
อย่าง
อ่ะ
เหรอ
เงี้ยค่ะ
มันควบกันเหรอหมอ
มา มาด้วยกันเลยเห
ใช่
สอง
รอ
ค่ะ
สองอย่างนี้ต่างกันยังไงครับอาจารย์
อืม
ค่ะเป็นหวัดคือการเจ็บป่วยค่ะเพราะฉะนั้นการเจ็บป่วยก็จะเป็นอาการที่แบบเด็กดูป่วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
หวัดเองเนี่ยมีไข้หรือไม่มีไข้ก็ได้ค่ะ
อื
ครับ
แต่อาการก็คือมีคัดจมูกน้ำมูกไหลมีไอมีเจ็บคอได้เหมือนกันค่ะในขณะที่โรคภูมิแพ้เนี่ยเป็นโรคเรื้อรังค่ะเด็กบางคนก็จะมีการปรับตัวมาแล้วเพราะฉะนั้นอาการจะเป็นแบบอาการที่ดูรบกวนชีวิตประจำวันมาก
ม ค่ะ อืม
โอ้โห
กว่าค่ะ
อืม
แต่จริงๆทริคนิดนึงของอาการโรคภูมิแพ้ก็คือคัดคันแล้วก็จามค่ะคัดจมูกคันจมูกคันตาค่ะแล้วก็จามที่เราอ้าจามเกินสามครั้งส่วนอาการไอส่วนใหญ่ก็จะเป็นไอกลางคืนค่ะกับไอเมื่อที่
คัน อืม
อืม
มีอากาศเปลี่ยนหรือว่ามีน้ำมูกไหลลงคอ
ค่ะ
อันนี้หนักเลย
ปัจจุบันนี้เด็กเป็นภูมิแพ้เยอะเหมือนนะหมอเนาะ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะกลุ่มที่แพ้อาหารแบบเฉียบพลันนะคะก็จะเป็นแพ้รุนแรงได้อันนี้ต้องรีบมาโรงพยาบาล
อันนี้ยังถือว่าโชคดีไหมครับว่าเป็นภูมิแพ้ที่แบบว่าอาการยังเป็นแค่ตาเพราะว่าบางคนเนี่ยเป็นถึงขั้นหอบ
เบาๆ
อืม
อันนี้ภูมิแพ้กับหอบมันสัมพันธ์กันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็คือจริงๆอาการภูมิแพ้มันก็แบ่งเป็นระดับค่ะอย่างของน้องเวลาเนี่ยก็เรียกภูมิแพ้ขึ้นตาแต่จริงๆก็อาจจะสัมพันธ์กับพวกอาการภูมิแพ้อากาศด้วยนี่ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
กลุ่มนี้จริงๆถามว่าอาการรุนแรงมากไหมต้องรีบมาพบแพทย์ไหมค่ะก็จะมีแต่อาการระดับธรรมดาที่คุณแม่พอดูได้อย่างเช่นอาการคันนิดหน่อยขยี้ตาเยอะๆค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นเยอะขนาดที่แบบมีน้ำตาไหลเยอะๆน้องมีอาการแพ้แสงอย่างเช่นแบบบ่นแสบตาเวลาเห็นแสงนี้ค่ะหรือมีผื่นขึ้นรอบดวงตาแล้วอันนี้เป็นอาการที่ต้องรีบพามาพบคุณหมอค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
ใช่
อยากถามเรื่องหวัดนิดนึงหมอเพราะมีหลานเล็กหวัดเนี่ย มีร้อยกว่าสายพันธุ์มันจะเวียนกันมาหรือหมอหรือยังไงฮะ
ใช่ค่ะ เราสามารถติดได้ทั้งหมด แต่ว่าไม่ได้แปลว่าจะรุนแรงทุกสายพันธุ์
แล้วมันจะมายังไงมันมาทีละสิบสายพันธุ์หรือมาทีร้อยสายพันธุ์
มันก็จะค่อยๆมาเป็นระยะระยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เช่นเดือนนี้ตัวนี้จะระบาดเยอะ อีกเดือนหนึ่งสายพันธุ์หนึ่งก็ระบาดเยอะอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้รับโทรศัพท์จากคุณแม่ค่ะ คุณหมอขาน้องว่าไม่สบายไอค่ะ แต่ว่าเพื่อนในห้องเนี่ยมีหมดเลยค่ะ อาร์ เอส วี ไข้หวัดใหญ่ เอช เอ็มพีวี
โอ้โห
โอ้
ก็เลยบอกโอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเข้ามาตรวจนะคะลูก ยังก็ก็จะประมาณนี้ค่ะ
นุ้ยอยู่นุ้ยอยู่ โอ้โห
โอ้ยคุณหมอทั้งสองท่านนะคะต้องต้องดูแลน้องๆทุกคนแล้วก็ยังต้องดูแลความรู้สึกของคุณพ่อคุณ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่
แม่ด้วยนะคะเนี่ยโดยเฉพาะเวลาที่ใกล้หน้าฝนเนี่ยนะคะ
อืม
ทุกครั้งเลยค่ะใกล้หน้าฝนปุ๊บนะคะเด็กๆก็จะป่วยกันบ่อยช่วงหน้าเรามาดูวิธีป้องกันกันค่ะ
สนับสนุนโดยไอคอนสยาม
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะ Are you OK? สบายดีกันหรือเปล่า เวลาเราสบายดีเราก็ดีนะคะ แต่เวลาเด็กๆไม่สบายเนี่ยเขาไม่สามารถบอกเราได้เลย เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องมาให้คุณหมอช่วยค่ะ
ใช่ครับ ช่วยที่ว่าก็คือวิธีการป้องกัน
อ่า
คือเรารู้แล้วว่ามันมีโอกาสเป็นสูง เราก็มีวิธีป้องกันบ้างไหมครับ
อันแรกเลยคือเสริมสร้างสุขลักษณะอนามัยเนาะ
ของตัวเราเอง
ใช่ค่ะ ก็สอนลูกตั้งแต่ล้างมือบ่อยๆ ที่บอกไปตอนแรก การใส่หน้ากากเวลาไปในที่ชุมชนค่ะการรักษาร่างกายให้แข็งแรงโดยการทานอาหารให้ครบห้าหมู่
ครับ
อืม
การนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอ
ครับ
การฉีดวัคซีนค่ะ
ครับผม
ส่วนเด็กเล็กเบบีการทานนมแม่ก็ช่วยทำให้ลูกแข็งแรงได้ค่ะใช
อ่าเพราะว่านมแม่มีภูมิต้านทาน
่
แต่คราวนี้อย่างน้องเวลาเนี่ยเดี๋ยวเข้าโรงเรียนแน่ๆ
ใช่
ค่ะ
ไปอยู่โรงเรียนเราดูแลเขาไม่ได้
ค่ะ อ
เราจะไปบอกไม่มีใครคอยไปบอกว่าต้องล้างมือมีไม่มีใครคอยบอกว่าต้องแยกเนี่ย
ืม
เราจะเตรียมอาวุธยังไงให้เขาไปโรงเรียนได้อย่างแบบ
จริงๆแล้วก็คืออยากให้เด็กๆทุกคนได้รับวัคซีนค่ะ เท่าที่เรา
วัคซีน
จะรับได้ใช่ค่ะ
อืม
อันที่สองก็คือปลูกฝังนิสัยในการที่จะป้องกันตัวเองจากการติดเชื้อ
อืม
ครับผม
ค่ะ
อันที่สามก็อาจจะต้องขอความร่วมมือคุณพ่อคุณแม่ถ้าลูกเป็นหวัด อาจจะต้องดูแลให้หายหวัดก่อนที่จะไปโรงเรียนค่ะ
หรือถ้าเกิด
อ๋อ
ใช่
ว่าน้องติดเชื้อไม่สบายก็ต้องหยุดโรงเรียน
อืม ใช่ๆอันนี้แนะนำค่ะใช่ใช่
ไม่งั้นก็เอาไปแพร่ระบาดเนาะ อ่า
ค่ะเนาะแล้วก็อย่าลืมการออกกำลังกาย
อืม
การออกในที่โล่งแจ้งบ้างค่ะเนาะ ลดการอยู่ในที่ที่แบบโอ้โหอับชื้นตลอดเวลา ห้องแอร์ตลอดเวลาค่ะ
คราวนี้เรื่องหวัดเนี่ยเราเรารู้แล้วว่ายังไงเนี่ยมีหลากหลายสายพันธุ์และยังไงก็ต้องเป็นแน่นอนค่ะ
ครับ ครับ
คราวนี้มาถึงเรื่องของภูมิแพ้บ้างดีกว่าช่วงนี้นะคะต้องบอกว่าภูมิแพ้ในเด็กเนี่ยมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
แต่เราควรจะให้น้องๆเนี่ยมาเริ่มตรวจตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ skin test เองก็ตรวจได้ตั้งแต่น้องเริ่มมีอาการค่ะ ก็คืออายุหนึ่งเดือนขึ้นไป
โอ้โห
ค่ะตรวจเลือดก็ได้เช่นกันค่ะ
โอ้ยไม่ ไม่อยากเอาผิวเขาไปจิ้มจิ้มหรือว่าไปทำอะไรเลยแล้วต้องตรวจยังไงคือตรวจเป็น
ค่ะ
skin test เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ตัว skin test เองนะคะ
หลัง
ปัจจุบันที่ตรวจเนี่ยเหมือนเหมือนปากกาค่ะ ไม่ได้เจ็บอะไรขนาดนั้น
มีวิธีการที่จะสร้างภูมิคุ้มกันไหมครับ แบบว่าอยากให้เด็กให้น้องมีภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติขึ้นมาเอง
อันที่หนึ่งคือการเลี้ยงน้องแบบแบบรักษาสิ่งแวดล้อมอะค่ะ เหมือนเลี้ยงให้ balance กันอะเลี้ยงกับธรรมชาติค่ะ แล้วก็เสริมสร้างภูมิต้านทานให้น้องค่ะน้องจะ
เอาบางคนก็ไม่พาลูกไปธรรมชาติเลยไม่ได้สิหมอ
ค่ะ เลี้ยงลูกสะอาดเกินไปน้องจะภูมิไวค่ะ จะทำให้เกิดภูมิแพ้ค่ะ
ค่ะ อืม
อ๋อเหรอ
น้องจะต้องมีการสัมผัสธรรมชาติ หรือว่ามีการสัมผัสพวกจุลินทรีย์
เล่นดินทรายบ้าง
ใช่ค่ะ
ไปทำกิจกรรม outdoor เอางี้
อืม
ใช่ใช่
ดีกว่า
เจอธรรมชาติเนอะแล้วทีนี้หลายๆบ้านที่แบบเลี้ยงน้องหมาอย่างบ้านฝนนะคะฝนก็เลี้ยงน้องหมา
ใช่
ค่ะ
ตั้งแต่แรกอยู่แล้วรักเหมือนลูกเลย
อืม
แล้วพอเรามีลูกอะค่ะเราก็เลี้ยงด้วยกัน
อืม
บางคนผู้ใหญ่บางคนก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่ได้นะขนหมาอยู่ด้วยกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่
เดี๋ยวแพ้ขน
บ้านฝนอะเลี้ยงด้วยกันแล้วลูกก็ไม่ได้แพ้ขนคุณหมอมีคำแนะนำยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้อะคะ
ค่ะ ก็อันที่หนึ่งก็ต้องดูความเสี่ยงของน้องก่อนค่ะว่าน้องมีความเสี่ยงเป็นภูมิแพ้ไหมก็คือดูจากคุณพ่อคุณแม่ค่ะว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นภูมิแพ้มาก่อนหรือเปล่าค่ะ
อืม อืม
ถ้าเกิดน้องดูไม่มีความเสี่ยงเราก็ค่อยมาสังเกตว่าน้องเนี่ยพอเราสัมผัสกับน้องหมาแล้วเนี่ยน้องมีอาการหรือเปล่า
อืม
ถ้าน้องไม่มีอาการก็อ๋อน่าจะดูโอเคแต่
อืม
ค่ะ
ถ้าน้องมีอาการอย่างเช่นมีคัดจมูกคันจมูกทันทีที่ไปเล่นใกล้ๆกันหรือมีคันตาก็เป็นไปได้อย่างเงี้ยค่ะน้องอาจจะมีความเสี่ยงสุดท้ายเราก็อาจจะมาทำ
ครับ
skin test หรือมาเจาะเลือดดูว่าน้องแพ้จริงๆหรือเปล่าอย่างนี้ค่ะ
อืม
เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะมาถึงช่วงคำถามจากเพื่อนบ้านค่ะ
สมมติว่าลูกเนี่ยเป็นภูมิแพ้ผิวหนังมันสามารถที่จะมีแบบภูมิแพ้อื่นๆตามมาอีกได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือโรคภูมิแพ้เหมือนเหมือนวิ่งผลัดเลยค่ะ
ครับ
อืม
พอหายจากอันนึงก็มักจะมีอีกอันนึงตามมาได้ เพราะเขามีภูมิที่ไวต่อสิ่งกระตุ้นมากกว่าคนอื่นอยู่แล้วค่ะ
อืม
ภูมิแพ้ผิวหนังมักจะมาคู่กับแพ้อาหารในช่วงขวบปีแรกค่ะ
ค่ะ
พอเริ่มจะโตขึ้นหลังขวบปีเนี่ยพอเริ่มหายแพ้อาหาร ผิวแข็งแรงขึ้น พอหายจากพวกผื่นแพ้ผิวหนังก็อาจจะมีภูมิแพ้อากาศภูมิแพ้ขึ้นตา
อืม
หลอดลมไว แล้วก็โรคหอบหืดตามมาได้เช่นกันค่ะ
อืมแล้วมันเกี่ยวกับกรรมพันธุ์ไหมคะอันนี้สงสัยมาก
อืม
ค่ะโรคภูมิแพ้เป็นกรรมพันธุ์กับสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วค่ะนะคะ
อ๋อ
เกี่ยวครับ
โดยที่อ่ะคุณแม่ที่เป็นภูมิแพ้จะเพิ่มความเสี่ยงให้น้องมากกว่าคุณพ่อที่เป็นภูมิแพ้
ถ้าลูกเนี่ยเป็นหวัดบ่อยๆเนี่ยอันตรายมากไหมคะ
ก็อันตรายค่ะ เพราะว่าจะทำให้เราร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงติดเชื้อบ่อยๆ อาจจะต้องได้รับยารักษาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเรื้อรังอะค่ะ อันนี้จะเรียกว่าโรคหวัดเรื้อรัง เราก็ต้องมาคอยดูว่าจะมีภาวะแทรกซ้อนจากหวัดหรือเปล่า แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าเกิดว่าเป็นหวัดบ่อยเกินไป อาจจะต้องดูว่ามีอะไรที่เรายังเอ่อหาไม่เจอไหม เช่นเราอาจจะเป็นโรคภูมิแพ้ ทำให้เราติดเชื้อหวัดง่ายอย่างเงี้ยค่ะ ก็ควรจะพบหมอหาสาเหตุนิดนึงค่ะ
อืม ค่ะ
อืมการล้างจมูกเป็นประจำทำให้เราหายจากโรคภูมิแพ้
จริงๆแล้วเป็นการป้องกันภูมิแพ้แล้วก็ลดความรุนแรงของภูมิแพ้มากกว่าค่ะ
ป้องกัน
นอกจากภูมิแพ้เองหวัดก็เช่นกันนะคะ การล้างจมูกเป็นประจำเนี่ยเหมือนเราชะเชื้อโรค ชะสารก่อภูมิแพ้สารก่อระคายเคืองออกไปค่ะ
ครับ
มันจะลดความรุนแรงค่ะทำให้เราหายได้เร็วขึ้นค่ะ
ถ้าเป็นภูมิแพ้มากๆ เด็กเล็กสามารถกินยาแก้แพ้ได้จริงไหมคะ
อันนี้จริงค่ะ ก็คือเราสามารถกินยาแก้แพ้ได้ค่ะ โดยที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถบริหารยาแก้แพ้ค่ะ ที่คุณหมอแนะนำอยู่แล้วค่ะ ให้สำหรับน้องที่มีอาการภูมิแพ้เล็กๆน้อยๆค่ะ อย่างเช่นภูมิแพ้อากาศที่มีน้ำมูกหรือคัดจมูก ภูมิแพ้ผิวหนังที่น้องมีอาการคันมากๆอย่างนี้ค่ะ
หน้านี้หน้าฝนหน้าฝนบางบางทีมันไปโดนฝนแล้วเสื้อผ้าก็เปียกถ้าเปียกเนี่ยจำเป็นต้องเปลี่ยนทันทีไหมครับหรือว่าเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวก็แห้ง
จริงๆแล้วสำหรับเด็กๆควรรักษาร่างกายให้อบอุ่นค่ะ แนะนำให้เปลี่ยนดีกว่า
เปลี่ยนทันที
ใช่ อาบน้ำชำระล้างสิ่งสกปรกออกด้วยค่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่าค่ะ
จะถามเกี่ยวเรื่องการป้องกันครับเขาบอกว่าการ
เลย
อืม
ป้องกันเนี่ยมันดีกว่าการรักษา ป้องกันเนี่ยแจกแจงได้ไหมครับอาจารย์ครับหนึ่งสองสามสี่ต้องทำอะไรบ้าง
ป้องกันภูมิแพ้ค่ะสามวิธีคือป้องกันตอนที่ตั้งครรภ์แล้วก็ให้นมน้องค่ะเผื่อจะมีคนที่สองอะไรอย่างนี้ค่ะก็คือตอนที่เป็นตอนตั้งครรภ์ก็กินอาหารให้ครบห้าหมู่กินอาหารให้หลากหลายไม่กินชนิดใดชนิดหนึ่งมากจนเกินไป
อ่าอาจารย์บอกไป เอ อ หลากหลาย
ทำไม
ตอนที่ให้นมน้องค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็แนะนำให้ให้นมแม่ค่ะอย่างน้อย สี่ถึงหกเดือนค่ะ
ให้นมแม่เพื่อให้ภูมิต้านทานกับน้อง
นี่คือขั้นตอนที่หนึ่ง ใช่ค่ะขั้นที่สองก็คือดีเทคอาการของน้องให้ได้เร็วที่สุดค่ะ
อืม
น้องจะได้มีโอกาสที่จะหลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้ค่ะแล้วก็ได้รับ
ค่ะ
ครับผม
การรักษาได้ทันท่วงทีขั้นตอนที่สามคือตอนที่น้องเป็นภูมิแพ้แล้วค่ะก็ควรจะรักษาให้ถูกวิธีค่ะใช้ยาให้เหมาะสมเพื่อป้องกันไม่ให้มีอาการรุนแรงและลดภาวะแทรกซ้อนค่ะ
รักษา อ่านี่สำหรับภูมิแพ้
แล้วหวัดนะคะหวัดหวัดล่ะคะนี่ภูมิแพ้นี่หวัด
ค่ะ อันแรกเลยก็คือต้องพยายามรักษาร่างกายของเราให้แข็งแรงค่ะเริ่มจากการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วก็อันสุดท้ายอย่าลืมออกกำลังกายค่ะเพื่อที่เราจะได้เจอแสงแดดบ้างไม่ได้ไปอยู่ในที่อับชื้นตลอดเวลาหลีกเลี่ยงในที่ที่แออัดหรือเสี่ยงต่อการติดเชื้อเช่นเพลย์กราวด์เขาเรียกว่าอะไรนะของเล่นที่เหมือนกับ
สนามเด็กเล่น
มีเด็กใช่ที่มีเด็ก
ที่เด็กแน่นเลย
ใช่อันนี้อาจจะต้องหลีกเลี่ยงเพราะบางทีพอเด็กอยู่รวมกันไอจามรดการไปสัมผัสน้ำมูกน้ำลายอันนี้ก็จะติดเชื้อได้ค่ะ
ครับ ใช่
ค่ะแล้ว
น้ำฝนพัชรินฉา
ค่ะ
อืม
เด็กอยากขอเทคนิคในการเลี้ยงดูลูกแบบของหนูหน่อยสิครับเผื่อว่าแฟนๆจะขอลองทำตามค่ะ
แนะนำท้องอืดนะ
ก็ถ้าในแบบของฝนนะคะฝนจะเลี้ยงลูกในแบบที่ให้เขาลุยให้เขาเจอธรรมชาติให้เขาไปเจอผู้คนเจอสัตว์เจออะไรแบบเนี้ยมันรู้สึกว่าทำให้เขาเนี่ยน่าจะมีภูมิจากนอกจากมีความสุขในการใช้ชีวิตแล้วนะคะยังมีภูมิจากธรรมชาติด้วยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นพ่อแม่มือใหม่ฝนเชื่อว่าทุกคนตกใจหมดเวลาลูกเราไม่สบายแต่เวลามันจะสอนให้เราเรียนรู้ไปพร้อมๆกับลูกว่าอ๋อถ้าตัวร้อนกินยาลดไข้แล้วก็จดไว้เลยว่ากินตอนกี่โมงเป็นวันนี้กี่รอบอะไรแบบนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวพอเราพอลูกเป็นเกิน
ไม่สบาย
สองสาม วันไปหาหมอจะไม่ได้แบบพอไข้ขึ้นปุ๊บหาหมอเลยเหมือนครั้งแรก
อ่า
อื ม
เนี้ยค่ะ
มีมีประสบการณ์แล้ว
เพราะฉะนั้นใครที่กำลังเครียดอยู่ว่าโอ๊ยตายแล้วลูกฉันไม่สบายเป็นยังไงไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าคุณมีคุณหมอเป็นเพื่อนบ้านค่ะ
ค่ะ
วันนี้รายการของเรานะคะมากับคุณฝนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะช่วงหน้าฝนแบบนี้ค่ะหลายๆคนเนี่ยกังวลอย่างมากเลยว่าจะดูแลน้องๆยังไงเพราะฉะนั้นฝากเทคนิคการดูแลน้องๆในช่วงที่เป็นหน้าฝนแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหวัดแล้วก็ภูมิแพ้ค่ะ
ก็เรื่องหวัดนะคะก็พยายามรักษาร่างกายให้อบอุ่นนะคะดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงหลีกเลี่ยงการติดเชื้ออย่างที่บอกไปไม่ว่าจะเป็นการล้างมือการใส่หน้ากากและเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเป็นหวัดนานเกินไปอันนี้ควรจะต้องพบแพทย์และก็อย่าลืมสร้างตัวเองให้แข็งแรงด้วยการฉีดวัคซีนด้วยค่ะ
อ่า
ครับผม
คุณหมอเชอรี่ค่ะ
ค่ะสำหรับภูมิแพ้ค่ะก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ค่ะก็คือ detect ได้เร็วน้องจะได้รับการรักษาได้เร็วและเพิ่มโอกาสการหายขาดจากภูมิแพ้นะคะ
ครับ
อ่า
อ่า
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณหมอทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะหมอค่
นะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณโรงพยาบาลนวเวชด้วยนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษของเราที่มาแชร์ประสบการณ์การเป็นคุณแม่ที่
สวัสดีค่ะ
professional มากๆเลยคุณฝนนะ
ค่ะ
ขอบคุณนะ
คะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
คะพี่ขอบคุณค่ะ
ะ เอาละค่ะวันนี้เชื่อว่าหลายๆคนนะคะที่มีความกังวลอยู่ก็คงจะคลายความกังวลกันไปได้เยอะเลยนะคะเหมือนที่เราคุยกันเมื่อกี้ค่ะไม่ต้องกังวลอะไรเยอะนะคะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เข้าโรงเรียนเนี่ยนะคะป่วยแน่นอน แต่คุณพ่อคุณแม่แค่ต้องรอรับมือนั่นเองค่ะดูแลสุขภาพของน้องๆแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะโดยเฉพาะอย่าให้เครียดเพราะถ้าเกิดว่าเครียดเกินไปนะคะเดี๋ยวมันจะไม่ happy แล้วก็ไม่โอเคนั่นเองค่ะสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ในรายการ Are You OK? สวัสดีค่ะ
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 สวัสดี
เด็กโตเร็วก่อนวัยเนี่ยมันมีคำจำกัดความยังไงครับ
เรามักจะต้องเปรียบเทียบกับมาตรฐาน ซึ่งปกติเราจะมีชาร์ตของการเจริญเติบโตในเด็ก แล้วเราก็จะเอาความสูงเด็กเนี่ยมาพลอตลงไปบนชาร์ตนั้น
จุดไหนที่เราถึงจะบอกว่าอันเนี้ยเกินกว่าปกติค่ะ
ครับ เราจะถือว่าผิดปกติมักจะเกิน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไทล์เข้าไป ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องเทียบกับความสูงคุณพ่อคุณแม่ด้วย เด็กที่โตเร็วสูงเร็วอ่ะ อันหนึ่งที่เรากังวลก็คือ เช่นเด็กผู้หญิงเนี่ยบางทีคุณพ่อคุณแม่ไม่ทันสังเกต ปรากฏว่าเด็กดูโตดี ปรากฏว่ามี
ประจำเดือน
เต้านมหรือว่ามีประจำเดือนเกิดขึ้น
อืม
ซึ่งเด็กกลุ่มนี้จะส่งผลทำให้เด็กเนี่ยโตเร็ว แล้วก็หยุดโตเร็วกว่าที่ควรจะเป็น